ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของวงการสกูตเตอร์คลาสสิกในประเทศไทย หลังจากที่ผมได้มีการวิเคราะห์ข้อมูลไปในช่วงต้นปีที่ผ่านมาครับว่า ตลาดมอเตอร์ไซค์แบบสกูตเตอร์คลาสสิกในปีนี้จะมีการเติบโตเพิ่มมากขึ้น ซึ่งก็มีแฟนคลับของทั้งสองยี่ห้อก็คือ Vespa และ Lambretta สอบถามกันเข้ามาอย่างต่อเนื่องครับว่าในปีนี้ทั้งสองแบรนด์จะมีการพัฒนาสินค้าใหม่ออกสู่ตลาดหรือไม่ จะเปิดตัวช่วงเวลาใด และจะมีราคาประมาณเท่าไหร่ สำหรับ Vespa ในเมืองไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานั้น ได้สร้างสถิติยอดขายสูงสุด ด้วยตัวเลข สามหมื่นสามพัน คัน เป็นครั้งแรกที่ตัวเลขการขายทะลุเกินกว่า สามหมื่น คัน มีการเติบโตเพิ่มมากขึ้นถึง สิบเจ็ดจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ปรากฏว่าในขณะที่ตลาดมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์คลาสสิกของเมืองไทยกำลังเติบโตเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าต้นทางก็คือ Vespa ที่เวียดนามกลับมียอดขายตกต่ำลงอย่างน่าใจหาย ส่งผลให้ Vespa เมืองไทยของเราทำตัวเลขการขายแซงหน้า Vespa ของเวียดนามเป็นครั้งแรกในรอบ สิบสอง ปี ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่า สิบสอง ปีที่แล้ว Vespa เมืองไทยของเรามียอดขายไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของเวียดนาม แต่มาวันนี้ Vespa เมืองไทยกลับแซงหน้าเวียดนามไปได้อย่างสวยงาม กลับกลายเป็นว่าโรงงานของ Vespa ที่เวียดนามต้องผลิตเพิ่มมากขึ้น เพื่อส่งมายังตลาดเมืองไทยของเรา โดยเฉพาะในปีนี้ผมมีความเชื่อครับว่า Vespa ในเมืองไทยของเรานั้นจะทำลายสถิติอีกครั้งหนึ่ง ด้วยตัวเลขการขายระหว่าง สามหมื่นแปดพัน ถึง สี่หมื่น คัน และก็ไม่แน่ครับถ้าในช่วงครึ่งปีหลังเศรษฐกิจดีขึ้น ตัวเลขการขายของ Vespa อาจจะทะลุขึ้นไปเกินกว่า สี่หมื่น คันก็เป็นได้ ยิ่งทำให้ตัวเลขการขายของเมืองไทยมากกว่าเวียดนามอย่างมากมายทีเดียว อัตราการเติบโตของ Vespa เมืองไทยในเวลานี้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นับเป็นความโชคดีที่ Vespa นั้นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนใคร สี่ค่ายมอเตอร์ไซค์ของญี่ปุ่น ไม่มีค่ายไหนทำสินค้าออกมาต่อสู้ด้วยดังนั้นตลาดตรงนี้ Vespa ก็ครอบครองแต่เพียงผู้เดียว มันคือพรีเมียมสกูตเตอร์คลาสสิกที่มีราคาระหว่าง เก้าหมื่น บาทขึ้นไป จนถึง สองแสน กว่าบาท ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรในช่วงหลายปีที่ผ่านมา Vespa กลับมีตัวเลขการขายเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่อย่างไรก็ตามในช่วงสองปีกว่าที่ผ่านมานี้ ก็มีคู่แข่งหน้าใหม่ นั่นก็คือ Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกอีกยี่ห้อหนึ่งที่เป็นคู่แข่งของ Vespa โดยตรง พูดถึงความเก๋าความเหนือชั้นแล้ว ต้องบอกเลยว่า Lambretta ไม่ได้ด้อยไปกว่า Vespa แต่อย่างใด เพียงแต่ว่า Lambretta นั้นเพิ่งทำตลาดในเมืองไทยได้เพียงแค่ สอง ปีกว่าๆ ถ้าเปรียบเทียบกับ Vespa ทำตลาดมา สิบสอง ปี เห็นชัดเจนครับว่าช่วงเวลานั้นแตกต่างกันอย่างมากมาย อีกทั้งจำนวนสินค้าจำนวนรุ่น Lambretta ก็มีเพียงแค่ สอง รุ่นเท่านั้น ก็คือ วี หนึ่งสองห้า Special ราคา เก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท วี สองร้อย Special หนึ่งแสนสี่พัน บาท ถ้าเปรียบเทียบกับ Vespa ที่มี สิบ กว่าโมเดลหรือ สิบ กว่ารุ่น เห็นชัดเจนว่า Lambretta นั้นเป็นรองอย่างมากมาย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้สำหรับ Vespa แล้วไม่ต้องห่วงครับ การปรับ Minor Change ปรับสีสันลายกราฟิกใหม่ มีประจำอยู่ทุกปีอยู่แล้ว ส่วนโมเดลใหม่ยังไม่มีกระแสข่าวยืนยันชัดเจนในเวลานี้ครับ แล้ว Vespa เองก็ไม่เร่งรีบเพราะว่าลำพังเท่าที่มีในขณะนี้เนี่ย ยอดขายก็ผลิตแทบไม่ทันอยู่แล้ว โดยเฉพาะ Sprint หนึ่งห้าศูนย์ i-Get เอ บี เอส ที่มียอดขายอันดับหนึ่งของ Vespa ทำตัวเลขการขายได้เกือบ หนึ่งหมื่นสองพัน คันเมื่อปีที่แล้ว ปีนี้ก็ยังคงขายดีอันดับหนึ่งอยู่เช่นเคย อันดับสอง เอส หนึ่งสองห้า i-Get อันดับสาม Sprint หนึ่งสองห้า i-Get เอ บี เอส อันดับสี่ แอล เอ็กซ์ หนึ่งสองห้า i-Get อันดับห้า Primavera หนึ่งห้าศูนย์ i-Get เอ บี เอส และอันดับที่หกก็คือ จี ที เอส Super หนึ่งห้าศูนย์ i-Get เอ บี เอส ซึ่งในครั้งที่แล้วที่ผมได้มีการกล่าวถึง Vespa ไปนั้น ก็มีความผิดพลาดเกิดขึ้นเล็กน้อย โดยไม่ได้กล่าวถึงรุ่นนี้ก็มีคุณผู้ชมท้วงติงกันเข้ามา เพราะว่าผมพูดถึงเรื่องของช่วงราคาระหว่าง หนึ่งแสนสามหมื่น ถึง สองแสน บาท ที่ Vespa ขาดหายไป แต่ว่าจริงๆแล้วมีรุ่น จี ที เอส Super หนึ่งห้าศูนย์ i-Get เอ บี เอส ที่วางราคาไว้ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แม้จะมีราคาใกล้เคียงกับ X-Max สามร้อย หรือ Forza สามห้าศูนย์ แต่ว่าด้วยรูปแบบดีไซน์ในสไตล์ของสกูตเตอร์คลาสสิก มันจึงมีความแตกต่างและแยกกลุ่มออกมาอย่างเห็นได้ชัด ทางด้านแฟนคลับของ Lambretta ก็สอบถามกันเข้ามาครับว่า จี สามสองห้า Special ในภาพนี้จะเปิดตัวเข้าสู่ตลาดเมืองไทยในปีนี้ใช่หรือไม่ จากการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึก กระแสข่าวในอิตาลีจะมีการเปิดตัวกันในช่วงปลายปีนี้ แต่ว่าการนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทยจะทันปลายปีนี้หรือเปล่า ต้องมาลุ้นกันครับ เพราะว่ารุ่นนี้นำเข้าจากอิตาลีอย่างแน่นอน โดย Lambretta ได้วางตำแหน่งของรุ่นนี้ไว้เหนือกว่า จี ที เอส สามร้อย ทุกรุ่นของ Vespa แน่นอนครับว่าราคาของมันนั้นน่าจะไม่ถูกอย่างที่หลายคนคิด ปัจจุบันนี้ Vespa ในคลาส สามร้อย ซีซี ทั้ง Super Sport Super Tech ราคาอยู่ระหว่าง สองแสนสองหมื่น ถึง สองแสนสี่หมื่น บาท ก็อยู่ที่ว่า Lambretta นั้นจะวางราคาในเมืองไทยเท่าๆกันหรือถูกกว่าหรือแพงกว่า ซึ่งกลุ่มตรงนี้เป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อค่อนข้างสูง แต่ปริมาณการขายอาจจะไม่หวือหวามากนัก Lambretta มีการเตรียมแผนพัฒนาสินค้าออกมาอีกอย่างน้อย สอง รุ่น ในช่วงราคาระหว่าง หนึ่งแสน ถึง สองแสน บาท ซึ่งเป็นช่วงราคาที่มียอดขายต่อปีค่อนข้างสูง ปัจจุบันนี้ Lambretta ก็มี วี หนึ่งสองห้า Special และ วี สองร้อย Special ถ้าจะมีรุ่นใหม่มาเสริมตลาดในช่วงราคา หนึ่งแสน ถึง สองแสน บาท ซึ่งมีช่วงราคาที่กว้างมาก โดยเฉพาะช่วงราคาระหว่าง หนึ่งแสนสามหมื่น ถึง หนึ่งแสนหกหมื่น บาท ซึ่งเป็นราคาของ Vespa Sprint หนึ่งห้าศูนย์ i Get เอ บี เอส ที่ทำยอดขายได้สูงสุดอันดับหนึ่ง ถ้า Lambretta มีสินค้าออกมาต่อสู้ในราคาระหว่าง หนึ่งแสนสามหมื่น หนึ่งแสนห้าหมื่น หรือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท ออกมาให้ได้อย่างน้อย สองถึงสาม รุ่น ก็เชื่อว่า Lambretta นั้นจะสามารถทำยอดขายได้เพิ่มมากขึ้นอีกอย่างมากมายทีเดียว ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา Lambretta มียอดขายอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า คัน และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมมีความคาดหมายว่า Lambretta นั้นอาจจะมีตัวเลขการขายพุ่งขึ้นไป ระหว่าง ห้าพันห้าร้อย ถึง หกพัน คัน ซึ่งจะเป็นการเติบโตที่มากทีเดียวครับ ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และถ้ามีสินค้าใหม่ออกมาเสริมตลาด ผมบอกเลยครับว่า หกพัน คันนั้นเอาไม่อยู่ครับ ทะลุแน่นอน จากกระแสข่าวของ Lambretta ที่อิตาลี มีการเตรียมแผนจะเปิดตัวสินค้าใหม่ในปีนี้ สองถึงสาม รุ่น ต้องมาลุ้นกันครับว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นอย่างไร ราคาของมันนั้นจะเร้าใจแค่ไหน และ Lambretta จะสามารถดึงยอดขายของ Vespa ลงมาได้หรือไม่ หรือจะเติบโตไปพร้อมๆกันทั้งสองแบรนด์ นับเป็นศึกสงครามครั้งยิ่งใหญ่ในกลุ่มของสกูตเตอร์คลาสสิกในเมืองไทย ที่ผมบอกกับคุณผู้ชมเลยครับว่าต้องติดตามกันยาวๆ อีกอย่างน้อย สองถึงสาม ปีข้างหน้า เราจะเห็นครับว่า Lambretta จะสามารถต่อสู้กับ Vespa ได้มากน้อยเพียงใด เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของสองค่ายนี้กันต่อไปในโอกาสหน้าครับ